อรัญญา
อันนี้เป็นกลองนะน้องหิ่งห้อยบรรจงศิลป์ครับ
ขอร้องล่ะอรัญญาจะอย่าทำเช่นนี้เลย
วันนี้
อรัญญา
มาร่วมแจมกับ
อรัญญาขอโทษแล้วพี่
เออเขาเรียกไม่ใช่มือกลองประจำกล้วยหอมบรรจงศิลป์ครับผม
ตั้งใจช่วยเขา
น้องหิ่งห้อยครับ
เราไม่เห็นคง
อันนี้คุณพ่อสมศักดิ์ครับคุณพ่อสมศักดิ์
ถูกสาป
สุดยอดแล้วครับมาดามอาจารย์
ลบมุม
ตามมาเลยน้องปั๊บครับ
ท รมาน
นี่น้องปั๊บมือกลองโอ้โหสุดยอดสุดยอด
โอ้ ยอรัญญา อรัญญาโอ้ย
นี่ น้องปั๊บแล้วน้องกะน้องกะน้องกะ
และแล้วร่างกายของไอ้โดดลง พิกลพิการหลังค่อมตามคำสาปแช่ง ของอรัญญารับบทด้วยการันตีบรรจงศิลป์ มาดูผลงานการแสดง
โดยรวมเนี่ยน้องกะตัวเล็กนะครับ
การันตีมาแล้วจ้า
ซ้ายตรงกลางครับน้องปั๊บนะครับ
เมื่อสิ้น
แล้วก็พ่อสมศักดิ์
เสียง
อ่า
ของคำสาป
อ่านั่นนะครับ
ดอกเรา
ครับ
ต้องเรา
อันนี้น้องเทิงครับน้องเทิงโอ้ย
วันนี้ ต้อง